jeddoo ขอเสนอพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุด การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการสนับสนุนผม อย่าลืมใส่โค้ด jeddoo สอง ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay
ตามไม่เห็น
เออไอ้เหี้ย แถบต่ำไอ้สัส
โอ้โห อยู่ในนี้ตัวนึงดักเอาอ่ะดักเอาตัวหนึ่งสองตัวแล้วดักเอาอ่ะ
Last player standing.
ไอ้ไซส์ตรงนี้
ไม่เห็นเลน่า
เลน่าอยู่บ้าน มันได้ยินอยู่ แล้วก็ในสายตัว
แพนเอาแพน เป็นไฟเฟอร์ไปสาม
อีกยี่ห้าห้าสิบแล้วไฟเฟอร์
ก็หาละตัว
One enemy remaining.
โอ้โหไม่เทรดเร็ว
อืมโอเคเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
วางไม่ได้
Last player standing.
เอาอย่างจะสโมคให้แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาละ
Dropping smokes. I'll find you.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เข้าดิ เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
One enemy remaining.
ทีทีตัวท้ายเออ
Did I get inside your head? Where are you?
ลงในห้อง
เฮ้ยไม่ตาย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Rezalet.
ไม่ไหวกูสักตัว
One enemy remaining.
ล่าสุดอยู่ไหนวะ
อ้าวข้างบน
ข้างบนข้างบน
ไม่ไหวเอาตรงนี้เอาหน่อย
Last player standing.
มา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 
ไม่โดน
คุณหลักอ่ะจากเลขหนึ่งกดไปคลิกซ้ายอ่ะ
ไหนอ่ะอะไรนะไอ้แซม
มึงเลื่อนลงมามันจะมี
ไอ้ที่มึง
ติ๊กถูก
หมายถึงอะไรดึงดึงปืน
ถูกเออ
ข้างบนติ๊กถูกอ่ะ
เฮ้ยหน่อยดิ
เฟดยูอาร์
หัวดิ้งดิ้งหัวไปจุดแปด
Critical hit.
นั่นเอาไหมเดี๋ยวบอก
โรเทตได้มันน่าจะโยกมา
มึงใช้ NVIDIA ใช่ไหม
I'll find you.
ใช่ใช้เข้าเข้า NVIDIA app
มัน rotate A ละ
มึงมา stream ได้ไหม
ตัดคลิปเดียว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มือซ้ายเคลียร์
มีแถบ
เฮ้ยไม่มีปืนไม่มีปืน
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยข้างบน
บนล่างบนล่าง
ไซเฟอร์ข้างบนขวา
Player standing.
เอ้ากูไม่ได้โล่
Smoke flower กับลิงนะ smoke ละ
เอาแม่งเลย
ซีทีโล่ง
โดนตันเพื่อน
Last player standing.
line up อีกแล้ว
Spike down A.
ทำไมกูเข้ามาช่วยแล้วแม่งกูโดนแล้ว
smoke ละ smoke ละ smoke ละ
Satisfying. Gun here. I'll find
เฮ้ยโอ้โหมาไวมันมาไว
Like I never left.
No distraction. ตรงนี้เลย
เฮ้ยข้างหลังมาตายตายตาย
Refreshing.
เฮ้ยกูแพ้
ตรงไหนบ้างอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงลิงลิงลิงโอ้
มึงได้ตัวเหี้ยอะไรล่ะ
ได้เฟด
เป็ดเป็ด
เข้าบีป่ะ
บีมันเฟดกับไซเฟอร์ไหมครับ
มาแล้วดิ
เอา ไม่มี กูและทีมดูดีเชียว
Dropping a smoke.
ไม่รู้เฟดไปไหนแล้วอะ
มีโมกป่ะ
แป๊บนึงขอลองเดินหาดูก่อนอาจอาจจะข้างบน
ที่นี่แม่งเดินสดดีว่ะ
One enemy remaining.
สดจัด
หลังหลัง
Last player standing.
พวกมาพวกทีมแพ้เลยดูดิ
Dropping smokes.
ข้าม
That's a kill. I'll find you.
เหี้ยวะน่ะ
เฟดอาร์ตใช่ไหม
Face your fear.
power ตัวหนึ่งบอล
Enemy A.
ช่วยไม่ได้นะติดสตัน
thirty seconds left.
ไม่ตาย
โอ้ยอย่าซ้อนกัน
One enemy remaining.
หัว
thirty seconds left. One enemy remaining.
ข้างบน
ดัน
ตันแล้ว
แล้ว
Have a kit.
เนออนแปดสิบอ่ะเนออนแปดสิบชนะได้นะเนี่ยดูแม่งไหลไปแล้วนะ
Refreshing.
Last player standing.
สัตว์
ไม่โผล่มาหัวกูเลย
Spike planted.
รอแป๊บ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 
ได้เราได้
Player standing.
บอกว่ารอ
กูเร็วแท้ว่ะเหี้ยกูยังไม่ได้ออกไอ้สัตว์
แป๊บเย็ดแม่ฟังนะ
Drop in a smoke.
ได้แค่นั้น
โอ้โห
เอ้า
ไม่ไหว
ไอ้นี่ว่ะ
ว่ะ
Spike planted.
ไหลไปหมดแล้วแม่งไหลไปทีทีเต็มเลย
เฮ้ยกูยิงไม่ตาย
เอเมนกับเอเมนกับซีเค
One enemy remaining.
ทีมสุดท้าย
Last player standing.
ใกล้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 มาเล่นในไซด์ได้นะ
ว่ามันเล่นเอเมน อ๋อกูไปสโมกอยู่ว่ะ
Drop in a smoke.
ว่าแล้ว
I'll see you in a minute.
แม่งทำได้ไง
นั่นดิ
Flick what a shot what a play
My ult is ready.
เออดีไอ้เหี้ย
Drop in a smoke.
ช็อตไออาร์สองตัว
โอ้ยากเลยกู
I shot somebody.
อาร์สองตัวอาร์สองตัวสองตัวเหี้ยนี่อยู่อาร์
Last player standing. One enemy remaining.
น่ะมีมีโยงเหรอมีโยง
เฮ้ยมีอันติ
You had your fun. My turn.
หกนัด
ไม่ได้ว่ะเฮียแม่งเชิงเยอะ
อะไรอ่ะเฮ้ยกูอยู่ในอะไร
ไม่โดนเลย back site back site อีกตัวอีกตัวอีกตัวยังไม่ได้ plant ยังไม่ได้ plant
Spike down A.
Like I never left.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยนี่น่าไปดูหลังว่ะ
เฮ้ยเอาเลยดิ เหี้ย
มันระวังเอาไปเอาเก็บปืนกูนะเก็บปืนแน่
เฮ้ยเข้าไปซ้ายแล้วเข้าไปซ้ายแล้ว
ยิงไม่ได้มีมีมี
หนักอยู่
ได้เลย
มือมันแข็ง
One enemy remaining.
อุ้ย
Last player standing.
Have one of these.
กูโดนตันแจ็ค
กูโดนตามเหมือนกัน
ไอ้เขา
กล้อง
นี่เหี้ย
กล้องกล้องกล้องอยู่ไหนวะ
หาไม่เจอแถวเนี้ย
Right here.
One enemy remaining.
โอ้ย
อีกมีอีกมิดมีอีก
smoke A smoke A ได้ไหม
มิดมีอีกเฮียออนอ่ะ
ตาย
หายแล้วดิ
No peeking. Reloading. Have one of these.
ไซเฟอร์
Bring them down.
One enemy remaining.
That's three.
Flawless.
My ult.
กลับมาเด้กลับมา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 
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
เอาอีก
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
เอาอีก
อยู่ดูกลาง
ตรงนั้น
เอาอีกเปลี่ยน skin ก่อน
One enemy remaining.
อีกตัวหนึง
Back
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
Never left.
แปดสิบแล้ว
Have one of these.
เอาละ
Enemy spotted A.
Spike planted. One enemy remaining.
Plenty.
ไออาร์ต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 
อ่าหมด
Dropping a
เอ้ยใกล้อีกรอบอ่ะดูดิ
No peeking.
หวย
Have one of these.
ไม่ได้
Bye.
ลอง
เฮ้ยกูแพ้
เอามาวันเลยเหี้ย
They're blind with fear.
มัน rotate มัน rotate
โอ้โหกูว่าแล้วไม่น่าเปลี่ยนปืนเลยมัน
เฮ้ยเฮีย
Sorry,
ยิงโคตรนานเลย
Refreshing.
เฮ้ยมันมี op เหมือนกันเหรอ
เราไม่ได้ไปอะไร
รู้เรื่อง
เอา
Drop in a smoke. Yeah.
Nice.
Where are you?
Spike planted.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รอรอรอ
เหี้ยแม่งมั่วไอ้สัส
One enemy remaining.
เอาดิ
น่ะน่ะน่ะ
โอเล่โอเล่เล่
Spike planted.
เหี้ยเอออ๋อคือมันอยู่อาร์ตลิงก์ตรงนี้เหรอ
One enemy remaining.
เล่นด้วยกันได้ปะ
ได้ได้
ได้ได้แบบใด
คืออะไรวะพูดอะไร
บอกเล่นด้วยกัน
อ๋อรู้ว่าเล่นให้ก่อน
รอ
มีสโมนะ
รอมันแพ้
เฮ้ยอา
ได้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 กูได้กูได้
สโมกก็แหละ
กัดกัน
ไป
กูบ้องใหญ่กว่า
มันเริ่ม A แต่น่าจะหลอกปะคิดว่าน่าจะหลอกอ่ะกูสโมกให้
ไม่น่าหลอกนะของเทียบเลย
เออของจริงว่ะ
เออสวย
ตัวเดียวเหี้ย
Spike planted.
รอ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 กูได้หลังกูได้หลัง
ล็อกซ้ายให้
กลับ A main กลับ A main
สองตัวสามตัวเลย
แต่กูโล่
มันเล่น A main อ่ะกูยิงล่อให้ดัดสวยสวยสวย
เฮ้ยนะ
สองตัวเลยสองตัวเลย
กูได้ปะกูได้ปะ
กูกูกู
ระวัง
ฝากด้วยฝากด้วย
ดูดักอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยกูโดนตันโดนตันโดนตัน
แปดสิบ
Last player standing.
เออจบ
แล้วมันมาเล่น
Defenders win.